เปิดบริการแล้ว ทุ่งสว่างโลงทอง บ้านหนองยางตำบลทุ่งสว่าง อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษทุ่งสว่างโลงทอง รับจัดงานศพครบวงจร บริการหีบศพพลุตะไลบั้งไฟ ดอกไม้จันทน์พวงหรีด พวงมาลา ยังรับจัดดอกไม้สด ดอกไม้แห้งหน้าศพ โดยทีมงานมืออาชีพ พร้อมบริการเครื่องดื่มในงาน ครบวงจร มีพิธีกรพร้อมรถรับส่ง บริการท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เอาเปรียบเจ้าภาพ ราคากันเองคุยกันได้ และยังให้เครดิตเสร็จงานค่อยว่ากัน บริหารงานโดยกำนันสนิทน้ำทอง ติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า สาม หก สอง แปด หก หนึ่ง แปด หนึ่ง และ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ ห้า ห้า สี่ เก้า สี่ มีงานไม่พึงประสงค์ครั้งใด ให้นึกถึงทุ่งสว่างโลงทอง